นายนัทุูศไสเกื้อที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีได้โพสต์ข้อความผ่านสื่อโซเชียลถึงผลโพลอุดรโพลที่สำรวจความคิดเห็นประชาชนในจังหวัดอุดรธานีเกี่ยวกับการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีว่าใครจะชนะปรากฏว่าพักประชาชนได้อันดับที่หนึ่งโดยกล่าวว่าเป็นเฟกโพลผมขอเปิดเวทีแห่งนี้ด้วยการกล่าวคำขอบคุณ ไปยังคุณลุงคนหนึ่งครับคุณลุงที่เขามาขึ้นเวทีปราศัยที่จังหวัดอุดรแห่งนี้และก็บอกว่าการแก้ไขกฎหมายต่างๆที่พักประชาชนทำอยู่นั้นไม่จำเป็นครับที่ผมข่าวคำขอบคุณแบบนี้เพราะอะไรครับพราะม่พี่น้องเพราะเขาทำให้ประชาชนทั้งประเทศเห็นแล้วว่าพักประชาชนคือพักการเมืองเดียวในสภาผู้แทนราษฎร ที่เอาจริงเอาจังกับการผลักดันเดินหน้าทํานโยบายต่างๆผ่านการเสนอการแก้ไขกฎหมายในสภาใช่ไม่ใช่ครับกฎหมาย80กว่าฉบับที่พวกเราจะเดินหน้าทํางานต่อนี้คือสิ่งที่แสดงออกให้เห็นถึงการทํางานแบบพักประชาชนที่ไม่ได้มีแต่ค้านแต่เรายังมีเนื้องานมีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีความจริงใจต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านครับยังมีอีกบางท่านที่ผมอยากมากล่าวคำขอบคุณเช่นเดียวกันท่านที่อาจจะเป็นอดีตผู้บริหารนายกอบจอุดรธาน,นีครับที่ท่านบอกว่าหัวหน้าพักประชาชนมีบางอย่างอาจจะไม่รู้จริงเดี๋ยววันนี้ผมมาแถลงไขให้ฟังซึ่งผมกำลังจะบอกพ่อแม่พี่น้องว่า โจทย์ของพ่อแม่พี่น้องชาวอุดรธานีวันนี้ครับรู้จริงผมเชื่อว่าไม่เท่ากับรู้โจทย์หรือรู้ใจว่าปัญหาของพ่อแม่พี่น้องประชาชนวันนี้ต้องแก้อย่างไรสุดท้ายครับสุดท้ายคืออีกเรื่องหนึ่งที่มีการขึ้นเวทีปราศัยและก็มาบอกพ่อแม่พี่น้องชาวอุดรธานีว่าโอ้ยไม่ได้หรอกเลือกคณิสรคูรีรังเบอร์หนึ่งไม่ได้อยู่ข้างเดียวกับพรครัฐบาล เดี๋ยวเงินงบประมาณจะไม่พอผมจะมาบอกพ่อแม่พี่น้องว่าไม่จริงครับเมื่อสักครู่ก่อนที่ผมจะขึ้นเวทีมาคุณชอบพนิกาก็บอกแล้วว่าหลายๆนโยบายเพื่อพ่อแม่พี่น้องในท้องถิ่นไม่ได้ใช้เงินเยอะครับใช้แค่ความตั้งใจใช้แค่ความใส่ใจใช้แค่ความโปร่งใสในการใช้เงินภาษีของพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะส่งมอบนโยบายดีๆเหล่านี้ได้ เริ่มที่คนแรกครับพ่อแม่พี่น้องเริ่มที่คนแรกคุณลุงท่านนี้ที่มีชื่อว่าทักษิณชินวัตรครับเขามาบอกว่าลงจากสนามบินมานั่งรถมาระหว่างทางเห็นป้ายหาเสียงครับป้ายหาเสียงที่ไม่ได้มีแค่ผมแต่มีพิธาเขาบอกว่าพิธาหลอกกว่าเท่งมั้งพิธาป๊อบปูลากว่าเท่งมั้งเลยต้องติดป้ายคู่พิธา ต่างจากลูกสาวเขาที่มีป๊อปปูลาริตี้มากกว่าตัวผมอันนี้ผมเข้าใจว่าที่เขาสื่อสารคือแบบนี้ทุกท่านครับสิ่งหนึ่งที่คุณทักษิณทำให้ทุกท่านเห็นก็คือเขาทำให้พวกเราเห็นว่าเขาเข้าใจเราผิดครับสิ่งที่เขาเข้าใจเราผิดคืออะไรครับเขามาบนเวทีที่อุดรธาน,นีบอกว่าพ่อแม่พิ่น้องชาวอุดรอ,อย่าทำให้เขาเสียหน้าเขาแพ้ไม่ได้ ตรงนี้คือเมืองหลวงของคนเสื้อแดงเขาบอกว่าที่นี่คือเมืองหลวงที่เขาเป็นเจ้าข้าวเจ้าของคะแนนเสียงเขาคิดว่าชาวอุดรมีเขาเป็นเจ้าของคะแนนเสียงขออนุญาตไม่ออกไม่นะครับแต่กลับกันครับว่าแม่พี่น้องสิ่งที่พักประชาชนได้แสดงออกครับ คุณช่อพานิกาพี่ตอมชัยธวัฒเดี๋ยวจะขึ้นเวทีต่อจากผมอาจารย์ปิยบุตรคุณธนาทรจึงรุ่งเรืองกิจรวมถึงพิธาลิ้มเจริญรัตลัดบุคลากรเหล่านี้ถึงแม้จะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองแต่ถูกไม่ได้ถูกตัดสิทธิพล,ลเมืองคนที่จะมาเป็นผู้ช่วยหาเสียงคนที่จะมาเป็นมันสมองในการพัฒนานโยบายในการดำเนินนโยบาย เพื่อพ่อแม่พี่น้องชาวอุดรธานีสิ่งนี้แหละครับที่ทำให้เห็นความแตกต่างสำหรับพักประชาชนครับพ่อแม่พี่น้องผมเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญกว่าตัวผมคือความยึดโยงในอุดมการความยึดโยงว่าโจทย์ที่เราเข้ามาทำการเมืองตั้งแต่วันแรกคืออะไรครับพ่อแม่พี่น้องครับหลายๆวันหลายๆเดือนที่ผ่านมาหลังการตั้งพักประชาชน หลายๆคนจะบอกว่าผมดูเงียบสิ่งที่ผมลงไปทําหน้าที่ครับเมื่อกี้ก็เพิ่งวิ่งกลับมาจากมุดอาหารที่หนองแคนนั่งรถมาสี่ชั่วโมงมาขึ้นที่เวทีที่อุดรธานีครับก่อนหน้านี้ผมไปที่ร้อยเอ็ดผมไปที่สุรินทร์ผมไปที่ศรีสะเกดผมไปที่อุบลราชธานีผมไปที่เชียงรายเชียงใหม่ลำพูนผมพยายามไปทั่วทั้งประเทศสิ่งที่ผมพบปะพบเจอครับพ่อแม่พี่น้อง เจอกับทีมงานจังหวัดทุกๆจังหวัดครับเวลาเจอครั้งแรกเข้ามาให้กำลังจิตกำลังใจสู้ๆนะหัวหน้าทิงสู้ๆนะคุณท mm ิง hmm. สิ่งที่ผมได้รับกำลังจิตกำลังใจครับผมทราบผมรู้ครับพ่อแม่พี่น้องทราบว่าตอนนี้ในหน้าสื่อในหน้าข่าวหลายๆอย่างพ่อแม่พี่น้องบางคนอาจจะรู้สึกว่าเราอยากให้พักประชาชนอยู่ในหน้าสื่อหน้ากระแสข่าวมากกว่านี้ แต่สิ่งที่ผมได้รับกําลังจิตกําลังใจมาจากทีมจังหวัดทุกคนครับมันช่วยตอกย้ําให้ตัวผมเห็นช่วยตอกย้ําให้ตัวผมเห็นว่าโจทย์ที่พวกเราเข้ามาทําการเมืองตั้งแต่วันแรกเพราะเราต้องการสร้างการเปลี่ยนแปลงครับแต่สิ่งที่คุณทักษิณชิน,นวัตรมาขึ้นเวทีปราศัยในอุดรธาน,นีผมแอบสงสัยครับว่าเขาต้องการแสดงออกอะไรทําไมเขาถึงคิดว่าเวทีแห่งนี้เขาแพ้ไม่ได้ เขาต้องการแสดงออกให้กลุ่มชนชั้นนําที่ถือใบอนุญาตอีกใบรู้ว่าทักษิณจินวัตรยังมีประโยชน์ต่อกลุ่มคนเหล่านั้นเลยแพ้ไม่ได้แพ้สมไม่ได้ใช่ไม่ใช่แค่โจทย์ตั้งต้นก็ต่างกันแล้วครับพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องครับผมมีโอกาสมาช่วยหาเสียงกับคุณคณิสอนพี่คณิสรพาผมไปเจอพ่อแม่พี่น้องในอุดรธานีหลายที่ครับ มีเจ้าของร้านอาหารชื่อดังแห่งหนึ่งข้าวต้มอร่อยมากขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อร้านไม่เอ่ยชื่อเจ้าของเพราะว่าเขาไม่อยากออกตัวแต่สิ่งหนึ่งที่พี่เจ้าของร้านท่านนี้ครับเขาบอกกับผมเขาบอกว่าคุณเทงรู้ไหมครับพ่อแม่พี่น้องชาวอุดรแต่ก่อนที่มีการชุมนุมคนเสื้อแดงคนเสื้อแดงเคยดูเคยถูกดูถูกมาโดยตลอดว่าถูกจ้างไปแต่เขาบอกไม่จริงเพื่อนบ้านเขาที่อยู่ใน จังหวัดอุดรธานีเวลาออกไปต่อสู้เรียกร้องไปด้วยหัวจิตหัวใจแต่ก่อนผมรู้ว่าพ่อแม่พี่น้องเคยมองว่าทักษิณชินวัตรเป็นตัวแทนที่ต่อสู้เรียกร้องในความอายุติธรรมของพวกเราแต่วันนี้โจ์เปลี่ยนไปครับผมอยากให้ทุกท่านเห็นว่าสิ่งที่เขากลับมากลับมาแบบผู้ยิ่งใหญ่กลับมาแบบเท่ๆคุกสักวันก็ไม่ติด มาสนามอุดรธานีก็บอกว่าต้องการต้องการที่จะทวงคืนชัยชนะเอาหน้าของเขามาโผล่ที่อุดรธานีแต่นโยบายต่างๆคืออะไรครับผมติดตามเวทีปราศัยนโยบายต่างๆเพื่อคนท้องถิ่นเพื่อคนในจังหวัดอุดรธานีนโยบายของอบจอ,อุดรธานีผมเชื่อว่าพักประชาชนจัดเต็มกว่าเขาเยอะนี่แหละครับที่แสดงออกให้เห็นว่าสิ่งที่พวกเราสื่อสาร มันต่างกันเพราะโจทย์ที่มาลงสมัครรับเลือกตั้งต่างกันคนที่สองครับพ่อแม่พี่น้องที่ผมจะต้องเอ่ยคำขอบคุณก็คือคุณนัทวุฒิสายเกลือที่บอกว่าเลือกคู่สมัครจากพรรครัฐบาลเดี๋ยวจะมีเงินงบประมาณมาช่วยในอุดรธานีอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยพ่อแม่พี่น้องครับ เรื่องนี้ต้องทําความเข้าใจให้ถูกต้องตรงกันผมย้ำอีกครั้งเรื่องนี้ต้องทําความเข้าใจให้ถูกต้องตรงกันครับหลักการในการกระจายอํานาจระหว่างรัฐบาลระดับประเทศรัฐบาลระดับท้องถิน่นไม่ว่าท้องถิ่นจะสังกัดพรรคการเมืองใดรัฐบาลระดับประเทศมีหน้าที่ในการผลักดันวาระการกระจายอํานาจทําอย่างไรให้ท้องถิ่นมีอํานาจมีงบประมาณมีบุคลากรเพียงพอ ในการให้บริการสาธารณะแก่พ่อแม่พี่น้องชาวอุดรธานีไม่ใช่ว่าตอนหาเสียงสัญญาไว้แบบหนึง่งถึงเวลาพอเข้าสู่อำนาจอยากรวมศูนย์อำนาจไว้ไม่อยากกระจายอำนาจพ่อแม่พี่น้องครับพักประชาชนเรายืนยันในเรื่องของหลักการการกระจายอำนาจไม่ว่าเราส่งผููสมัครลงในสนามจังหวัดใดวันหนึ่งถ้าเราเป็นรัฐบาล จังหวัดนั้นๆผู้สมัครอาจจะไม่ได้มาจากพักประชาชนแต่เราก็ยังคงยืนยันบาระเรื่องของการกระจายอำนาจดูแลพ่อแม่พี่น้องทุกๆจังหวัดในท้องถิ่นอย่างเท่าเทียมกันนี่คือหน้าที่ของรัฐบาลส่วนกลางครับถามว่าทำไมพักประชาชนเราถึงตั้งใจที่จะส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งในระ,ระดับสนามท้องถิ่นครับพ่อแม่พี่น้องเพราะสุดท้ายอยู่ที่ เจตจำนงที่เราเข้ามาทําการเมืองต้องการสร้างการเปลี่ยนแปลงพ่อแม่พี่น้องครับตั้งแต่สมัยพรรคก้าวไกลคณะก้าหน้าเรายังไม่เคยชนะการเลือกตั้งในสนามอ,อบอจอผมมีความเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าถ้า24พฤศจิกายนนี้พ่อแม่พี่น้องชาวอุดรธานีปักธงส้มส่งคณิสอนเป็นนายกอ,อบอจอในจังหวัดอุดรธานี เราจะทำให้สิ่งต่างๆเห็นผลได้คุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องดีขึ้นได้ครับสุดท้ายคนที่ผมอยากจะขอบคุณครับขอบ,ขอบคุณสำหรับกำลังจิตกำลังใจนะครับอีกหนึ่งท่านครับพ่อแม่พี่น้องอีกหนึ่งท่านคนที่บอกผมว่า หัวหน้าพักประชาชนพูดอะไรเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะขายขี้หน้าเขาไม่รู้จริงอย่าพูดผมให้เชิงอัดไว้เล็กๆน้อยๆครับพอ่อแว่พี่น้องข้อมูลที่ผมพูดอยู่บนหน้าเว็บไซต์ของอบจอุดรธานีอยู่ในร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปี68ครับผมทราบดีครับว่าตัวเลขที่ปรากฏอยู่บนข้อบัญญัตินั้นเป็นตัวเลขทางบัญชีไม่ใช่ตัวเลขเงินสดในบัญชีเงินฝากธานาคารแต่พ่อแม่พี่น้องทราบไหมครับ ทำไมผมถึงไม่เคยรู history, ceu, so, know, ้ว่าตัวเลขเงินสดเงินฝากในบัญชีธนาคารที่เป็นเงินสะสมของท้องถิ่นในปัจจุบันเหลืออยู่เท่าไหร่เพราะข้อมูลตรงนี้ไม่เคยถูกเปิดเผยบนหน้าเว็บไซต์ไม่เคยถูกเปิดเผยให้ประชาชนรู้ครับสิ่งที่พักประชาชนจะเข้าไปทำครับเราจะเข้าไปทำให้การเปิดเผยการใช้จ่ายงบประมาณทุกบาททุกสตางค์มีความโปร่งใส พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีเข้ามามีส่วนร่วมได้ครับและผมทราบครับว่าตอนนี้ที่เขาบอกว่าเงินสะสมอาจจะไม่เหลือแล้วตอนนี้แต่มันเคยเหลือครับมันเคยเหลือแต่ถามว่าที่ผ่านมาพวกเราพ่อแม่พี่น้องเคยทราบไหมครับว่าในแต่ละปีแต่ละปีเขาเอาเม็ดเงินงบประมาณของพวกเราไปลงกับอะไร1 2 0 0ล้านบาทที่เราบอกว่าเป็นงบประมาณประจำปีในแต่ละปี เหลือประมาณครึ่งหนึ่งหรือไม่ถึงครึ่งหนึ่งดีครับที่ไม่ใช่งบประมาณรายจ่ายประจำผมอยากยืนยันให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนฟังครับถ้าเรามีนายกอบจอที่ใส่ใจอาสาเข้ามารับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนโยบายต่างๆครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก365ความหมายคือทำการทุกวันยกเว้นวันหยุดนัาขากขัตฤกษ์ เพื่อที่จะดูแลลูกหลานของพ่อแม่พี่น้องที่อาจจะต้องทำงานในวันเสาร์วอาทิตย์ใช้งบประมาณไม่เยอะครับเพิ่มขึ้นแค่แห่งละ9 0 0 0แสนบาทต่อปีรอพอสอตอก้าหน้าครับผมเพิ่งกลับมาจากหนองแคนมีเทเลเมดิซีนครับเดี๋ยวนี้พ่อเท่าแม่แก่ที่อาจจะป่วยเป็นโรคเลื้อรลังครับไม่จำเป็นต้องเดินทางไปไกลที่โรงพยาบาลอำเภอ ไม่จําเป็นต้องเดินทางไปไกลที่รพสตอ,อยู่ที่ชุมชนครับผมเพิ่งไปทดสอบมาเลยเสียบบัตรประชาชนเข้าไปในเครื่องการแพทย์ทางไกลแถมตรวจเลือดได้ด้วยครับเพิ่งถูกจิม้มจิ้มนิ้วมาตรวจเลือดดูดูระดับน้ําตาลในเลือดใช้งานได้ครับพบแพทย์ได้ทันทีเครื่องละ3 0 0 0 0 0บาทแต่สำหรับนโยบายของอบจอุดรธาน,นีครับยกระดับรพสตมีคลินิกทันตแพทย์มีคลินิกกายภาพบับลัต สิ่งต่างๆเหล่านี้ยกระดับได้แห่งละสองล้านบาทสำหรับน้ำประปาสะอาดดื่มได้ครับพ่อแม่พี่น้องถ้าไม่ต้องติดตั้งสมาร์ทมิเตอร์เพียงแค่ปรับปรุงให้ลงผลิตน้ำประปากลับมาสะอาดใช้งบประมาณเพียงแค่หลักไม่กี่แสนบาทสิ่งที่ผมก็ลังจะนําเสนอบอกพ่อแม่พี่พ่อแม่พี่น้องทุกคนในวันนี้ครับคุณภาพชีวิตดีๆของพวกเรา ถ้าตั้งใจถ้าใส่ใจทำไม่ได้ใช้เงินเยอะอย่างที่คิดเพียงแต่ที่ผ่านมาครับเพียงแต่ที่ผ่านมาผู้บริหารท้องถิ่นของเราเข้ามาสู่อำนาจเข้ามาสู่ตำแหน่งเขามีโจทย์ในการทำอะไรกลับไปที่เรื่องแรกครับวันนี้ถ้าผมจะขอส่งคำถามกลับไปยังผู้สมัครเบอร์สองที่วันนี้มาลงแทนอดีตนายกวิเชียนขาขำผมอยากจะถามเขาครับ ว่าคุณมาลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกอบจอในวันที่24พฤศจิกายนนี้คุณมีโจทย์เพื่ออะไรสำหรับผมผมเชื่อว่าคุณคณิสรคุลีลังตัวแทนของพักประชาชนเรามีโจทย์ที่ชัดเจนมากครับเราต้องการเข้ามาสร้างการเปลี่ยนแปลงพัฒนาการเมืองท้องถิ่นทำให้อบจอรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทำให้การใช้จ่ายงบประมาณมีความโปร่งใสเงินทุกบาท ทุกสตางค์ตกถึงไม้ถึงมือพ่อแม่พี่น้องชาวอุดรธานีสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมเชื่อว่าพวกเราทำได้ครับและภายในสี่ปีนี้ครับผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องชาวอุดรธานีช่วยพิสูจน์พวกเราด้วยว่าทุกๆคำสัญญาที่พวกเราให้ไว้เราจะส่งมอบให้เป็นจริง